เช็คเครื่องทำน้ำอุ่นชาร์ปนะครับ ฮอตฮอต อาการก็คือ เปิดเครื่องแล้วเครื่องตัดเบรกเกอร์ตัดนะครับ ไม่ทำงานไม่ต้ม เดี๋ยวมาเช็คไปพร้อมกันครับ มาลองที่ห้องซ่อมนะครับ ต่อไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ โอเคเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บดีดลงเลยนะครับเดี๋ยวมาไล่เช็คทีละจุดกันนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นไฟ มา เดี๋ยวผมจะลองถอดหม้อต้มออกแล้วก็ test นะครับว่าเครื่องจะยังตัดไหม ลอง test โดยการถอดขาหม้อต้มออกนะครับข้างหนึ่ง ถอดขาหม้อต้มข้างไฟออก เครื่องไม่ตัดนะครับ ทำงานปกติ แสดงว่าสันนิษฐานคร่าวๆหม้อต้มช็อตนะครับหม้อต้มช็อต เดี๋ยวลองเปลี่ยนหม้อต้มครับแล้วก็มา test อีกทีนึง อันนี้เอาหม้อต้มใหม่ใส่นะครับต่อสายครบเรียบร้อย นี่หม้อต้มเก่าถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวมา test ไฟเข้ากัน ปล่อยไฟมาแล้วนะครับ เปิดเครื่องทำงานปกติ อุณหภูมิน้ำร้อนนะครับ ปิดจ็อบอาการเครื่องทำน้ำอุ่นเบรกเกอร์ขึ้นแล้วเบรกเกอร์ตัด เอาไฟเบรกเกอร์หน้าห้องน้ำขึ้นแล้วก็เบรกเกอร์กันดูดที่ตัวเครื่องตัดนะครับ สาเหตุก็คือหม้อต้มช็อตนะครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยส่งงาน